เอาเด็กบ่เอาหรือเอาผักเอา เอาเด็กนะเอาใส่หยังเอาแต่ลูกชิ้นกับเนื้อเนาะ
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ Good morning ยามเช้าๆวันนี้ตื่นหกโมงตรงทุกคนค่ะยิ่งหกโมงหน้าหนาวเนี่ยบรรยากาศดีดีแต่ว่าไม่ได้หนาวขนาดนั้นทุกคนใส่เสื้อแขนยาวใส่กางเกงขายาวก็คือแค่นี้ก็อุ่นแล้วหมอกลงหนักมากตอนกลางคืนทุกคนค่ะผักเบลแทบจะไม่ต้องรดน้ำเลยคือบรรยากาศชุ่มฉ่ำมากยามเช้าๆนกก็ร้องจิบจิบอู้บรรยากาศดีแห้งตื่นขึ้นมาวันนี้ลูกไม่ได้ไปโรงเรียนทุกคนเราก็จะมาเปิดร้านกันนะคะเพราะว่าเมื่อวานเบลหยุดไปใช่ไหมลูกไม่สบายเนาะก็อย่างว่าแหละทุกคนใจก็ไม่อยากจะหยุดหรอกเพราะว่าคือคือบอกใครถามก็คือเบลก็บอกแล้วว่าเบลเปิดทุกวันนะคะเบลเองก็ซื้อของมาไว้เนาะมันไงมันต้องขายให้หมดอะทุกคนไม่งั้นมันก็จะไม่ได้กำไรนะคะเช้าวันนี้ก็เปิดร้านทุกคนก็เหมือนเดิมอ่าต้มน้ำซุปก่อนเมื่อคืนนี้เบลก็ซักผ้านะคะแล้วก็ตุ๋นเนื้อหมูไว้แล้วนะคะทุกคนเนื้อเนื้อตุ๋นเฮามีพร้อมแล้วเนื้อตุ๋นนั้นทำไม่ยากเพราะว่าเบลมีหม้อแรงดันอันใหญ่ที่พี่ เอฟ ซี ส่งมาให้ตั้งแต่เบลอยู่ห้องเช่าทุกคนก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ มันก็ต่อยอดให้เบลมีรายได้แล้วก็สร้างอาชีพตัวเองเลี้ยงลูกได้ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ก็จะต้มน้ำซุปเหมือนเดิมทุกคนสูตรเดิมวิธีเดิมทุกวันนี้เวลาที่เบลทำกับข้าวเบลก็จะใช้ช้อนนะคะทุกคนช้อนกลางเรานี่แหละตวงทุกอย่างที่ว่าเราใส่แล้วเบลก็จะจดจำว่าเออใส่อันนี้ใส่แบบนี้มันเท่านี้ให้มาให้รสชาติน้ำซุปมันก็อ่าเขาเรียกอะไรกลมกล่อมเหมือนเดิมนะทุกคนจะก็จะไม่ผิดเพี้ยนไปน้ำตาลกรวดเงี้ยใส่กี่ก้อนใส่กี่ก้อนอะไรประมาณนี้ชิมแล้วมันรสเดิมเบลก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะต้มน้ำซุปไว้เรียบร้อยวันนี้ไปเปลี่ยนแก๊สที่ร้านเปลี่ยนแก๊สมาด้วยแล้วก็ไปเปลี่ยนน้ำมาด้วยสองถังนะคะก็ได้น้ำเต้าหู้มาให้เด็กๆกินด้วยตอนเช้าทุกคนค่ะกิจวัตรประจำวันยามเช้าถ้าลูกไม่ได้ไปโรงเรียนก็จะนั่งกินข้าวกันด้วยกันสามคนทุกคนแต่ถ้าตอนไหนไปโรงเรียนเราก็จะมีแบบเร่งรีบด้วย <laughs> ลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ก็คือให้เขากินข้าวจัดแจงเขาขึ้นรถรับส่งเบลก็ลุยงานเบลต่อนะคะช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยทุกคนอากาศหนาวเย็นเนาะ กินของหวานนิดๆหน่อยๆก็อ่ามีน้ำมูกและเด็กๆก็มีน้ำมูกมีไอมีอะไรด้วยทุกคนเบลก็เลยอ่าซื้อน้ำเกลือมาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มียาที่ว่าเราไปเอามาจากคลินิกที่สามสิบบาทรักษาทุกโรคทุกคนทุกๆเช้าเบลก็จะล้างจมูกให้เด็กๆถ้ามันเยอะจริงๆก็เช้าเย็นแต่ว่าถ้ามันมีไม่ได้เยอะเท่าไหร่ก็แค่เพาะตอนเช้านะคะพี่อดินอ่ะน้ำมูกเยอะมากทุกคนล้างเช้าล้างเย็นแต่ล้างเยอะๆไม่ได้ปวดหูพี่อดินเขาจะบ่นตลอดแล้วว่าเจ็บหูเจ็บหูอะไรเงี้ยต้องทำได้แค่ครั้งสองครั้งเท่านั้นมันมันเป็นระบบประสาทในทั้งหูทั้งจมูกเราอะไรเงี้ยมัน balance กันทุกคนเวลาทำเยอะๆแล้วมันจะเจ็บแต่ว่าเบลก็จะระวังให้พี่อดินนิ่งๆตอนล้างจมูกใหม่ๆอ่ะตอนที่มาอยู่ใหม่ๆอ่ะ อยู่นิ่งไม่ได้บอกกลัวกลัวหนูไม่กล้าหนูไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเวลาที่น้ำเกลือมันเข้าไปในจมูกอ่ะมันเหมือนเราจมน้ำอ่ะนั่นแหละก็เลยรู้สึกกลัวแต่ทุกวันนี้ชินแล้วนะคะแบบนั่งนิ่งๆอ่าเงยหน้าขึ้นนิดนึงเงี้ยแล้วก็เอาสลิงบีบเข้าไปทุกคนมันก็จะออกมาอู้ยออกมาแบบเป็นกิโลนึงผลของพี่ที่หลายแห้งทุกคนค่ะบอกก็ว่าทำไมลูกถึงแบบอ่าหายใจกึดๆกาดๆตอนนั่งกินข้าวเนาะทีนี้ให้เขาไปล้างหน้าแปรงฟันนะคะวันนี้เบลออกไปที่ตลาดด้วยเพราะว่าอ่าลูกชิ้นเบลหมดเบลก็เลยไปซื้อลูกชิ้นนะคะก็ได้ถั่วงอกได้อ่าผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหัวไชเท้ามาด้วยเอาไว้จะต้มพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้ก็คิดว่าคงจะไม่ได้ไปตลาดเพราะทุกอย่างก็คือครบหมดแล้วนะคะตั้งน้ำซุปไว้เรียบร้อยจัดหน้าร้านเรียบร้อยทุกคนเอาเครื่องปรุงเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ยออกมาให้หมดแล้วก็อ่าถังน้ำแล้วก็จะมีถังน้ำแข็งแล้วก็จะมีผักสดๆที่เอาใส่ไว้ในกล่องโฟมเย็นๆนะคะให้ลูกค้ากินตอนที่กินกับก๋วยเตี๋ยวโหระพาแล้วก็จะมีถั่วฝักยาวแล้วก็จะมีกะหล่ำปลีนะคะที่เบลยังใช้อยู่ส่วนเป็นสลัดน่ะไม่อยากซื้อเลยเพราะว่าของเราก็เริ่มเจริญเติบโตขึ้นมาเยอะแล้วนะ รอเราปลูกก่อน <laughs> เพราะว่าสลัดแพงมากทุกคนผักบุ้งกับคะน้านะตอนนี้นะที่เบลถามที่ตลาดสดนะเบลถามพ่อค้าว่าผักบุ้งราคาเท่าไหร่คะน้าราคาเท่าไหร่ผักบุ้งน่ะเอ่อน่าจะเอ่อห้าสิบหรือนี่แหละประมาณนี้แต่ว่าคะน้าสี่สิบเบลก็เลยเลือกเอาคะน้าเราก็ดูวันต่อวันแล้วกันเนาะว่าสมมุติว่าวันนี้ผักบุ้งถูกเราก็ซื้อผักบุ้งวันนี้คะน้าถูกเราก็ซื้อคะน้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวเบลมีเวลาเบลจะอ่าทำถั่วงอกเองนะทุกคนเพราะว่าอุปกรณ์เราพร้อมถั่วเถอเราก็มีเบลก็เลยว่าเดี๋ยวเบลจะปลูกถั่วงอกไว้ด้วยตอนเนี้ยยัง balance เวลาไม่ได้ก็เลยอาจ ซื้อมาก่อนไม่เป็นไรนะคะทำไปทำมาลูกค้าก็เข้าทุกคนยกแรกแหกหมานสองคนทุกคนขับรถผ่านแล้วก็ตีรถกลับมาเอ้าก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นจัดไปเลยคนละชามนะคะส่วนเรานั้นยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคนวันนี้ก็เลยอยากกินเกาเหลาเกาเหลาเนื้อตุ๋นกับข้าวสวยร้อนๆเบลหุงข้าวไว้ด้วยทุกคนข้าวสวยฮ้อนๆคือสิแซ่บนะกับกับเกาเหลา ส่วนเด็กๆไปตลาดกลับมาได้ปลาเผามาตัวหนึ่งแล้วก็ไก่มาครึ่งตัว ครึ่งตัวเอามาให้น้องอนาเผื่อไม่กินปลาบางครั้งก็อยากกินไก่บางครั้งก็อยากกินปลาเรื่องมากอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เบลก็เลยแบบซื้อมาสองอย่างเลยก็จะกินทั้งตอนเที่ยงตอนเย็นก็ว่ากันไปเพราะกับข้าวที่เราซื้อมาบอกเลยว่าไม่เหลือสักอย่างแต่เบลกินคุ้มค่ามากๆเลยเนาะวันนี้ก็ทำเกาเหลาเนาะสิบเอ็ดโมงกินก่อนทุกคนค่ะเพราะว่าถ้าเที่ยงมาบ่ายมาเดี๋ยวลูกค้ามาลุมเออเพิ่นมาลุมเฮาเทียเดียวนี่เราไปไม่ถูกเลยนะทุกคน <laughs> แบบว่าคนนี้เอานี่คนนี้เอานี่คือต้องสติสัมปชัญญะเป็นอย่างดีเบลเข้าใจ feel พี่เตยแล้วเวลาที่แบบว่าคนมาเยอะๆแล้วแบบแกแบบทำอะไรไม่ถูกไม่รู้จะทำอันไหนก่อนมันจะแบบตั้งตั้งสติดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่เตยก็ชอบเล่าให้เบลฟังแล้ววันที่เบลขายครั้งแรกคนมาลุมเบลพี่เตยเป็นยังไงขาแข็งไหมขาสั่นไหมอะไรเงี้ย <laughs> มันก็ตื่นเต้นดีนะทุกคนเวลาที่แบบคนมาเยอะๆอ่ะแล้วเราอยู่คนเดียวทุกคนเราก็อยากให้ทุกคนได้กินแล้วก็รวดเร็วที่สุดเพราะทุกคนต่างมาแล้วก็หิวพร้อมๆกันอ่ะมันเป็นเวลาที่กินข้าวอ่ะเราก็เลยต้องรีบทุกคนค่ะเฝ้ากินเฝ้าแล้ว
ผักเอาไหมลูกหยิบเลยนะนี่เป็นพริกเผากะปิหยิบได้เลย
ไม่ผักอยู่ไหน
อยู่ในกล่องโฟมค่ะหนูว่ามีขาวเนาะลูกเนาะใช่ไหมคะแม่ฟังไม่ผิดเนาะมีขาวนะคะ มีขาวจ้ะ แบบนี้นะใส่สองคนเลยใช่ไหม แยกกันอย่าลืมพากันลืมตะเกียบนะ คุณค่ะคุณจ้ะ
มามาแค่บอกมามามาสั่น
เอามาเอาเด็กบ่เอาหรือเอาผักเอา
ของเด็กนี่
ของเด็กนะว่าใส่ยังเอาแต่ลูกชิ้นกับเนื้อนะ
ของแย่เส้นเล็ก
เส้นเล็ก
เส้นเล็กสอง
เอาเยอะเส้นยัง
มีเหลืองโอ้ยกินแล้ว
กินนี่เนาะ
เอา
เส้นเร็ว
เอาเอาเอา
เอาเบลอันนี้ดอกนี่ยังนี่
ลืมซื้อว่ะหนูลืมซื้อแหมจะซื้อยัง
เป็นคุ้มดีเนาะ
แต่ว่าบ่รู้จักว่า
แต่ว่าดอก แล้วนั่งอยู่แล้วก็บดนางสุก
บอกเขาว่าไทยไปสองโต๊ะวางพอดี
จัก ว่าน่ะบุญมันก็บ่แดดฟัง แม่ค้าต้องหาแนวมากั้งมังมีเด้อมื้อรุ่นน่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกค้าใจ
ค่ะยุคเดียวนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคโอเค
บ่บ่เลี้ยงมือรุ่นมือรุ่น บ่เลี้ยงมือรุ่น
เย็ดเปเหยียบนี่ที่ยังเกือบเลยให้ร้อยสามร้อยเสีย
สามร้อยเสียคือเบิดแหวน
ตัว
ให้เศร้าซะ
ว่ามันสิได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีบ่แม่นตัวเนี่ย
บ่ เอาเห็นรถลายๆอยู่หันเพิ่นอันนี้บ่
อย่าไปจกคืน
เรื่องเดียวนี่ละ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ละติ
เอาธรรมดาละหาทำมาหากินไผมันเนาะ
มักไผมักมัน
มักไผมักมันแหมหากินไผกินมันเนาะ
หามบ่ได้หรอก
แม่น
รับนั่งนี่
เพิ่นก็ว่าเพิ่นหาเลี้ยงครอบครัวเพิ่นคือกันเนาะ อืมหาคนละอย่าง
โอ้
แม่นบ่สิ
บ่บ่รู้บ่มัก
ครับ
บ่รู้
บ่มักอยู่ เว้าเลี้ยง
เอาจากแล้วบ่ได้ไปน้ำเขานะ
ซุมเพิ่นบ่ ไอ้
ผม
เฮ็ดเวียก
เอ่อ
แม่นบ่ซั่น
อหย่าง
ครับต้องถามไม่ต่อย
อยู่อยู่อยู่
บ้านเฮาบ้านเดียว
โอ้ยเธอฉันสิไปเก็บเอาดอก
เขาไปเปิดโตบ้านเดียว เขาบ่แม่นว่าเขาสิไปเปิดธุรกิจ
บอก
มันบ่ให้ลงสมัครว่าเบอร์ใดอยู่นะอบตเขามาพร้อมนะมันสิไป แล้วสิไปสมัครแล้วสิผ่านบ่ผ่านนะ
เพราะว่าบ้านนี้แกกับเมีย
ปกติปกติแล้วเราสิเป็นแบบนี้
แม่วีได้แล้ว
แมงบ่งลง
ต้องเอาพา
แม่วีคือสิขาย
ขายซื่อๆนี่แล้วล่ะ
เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเราอยากได้เงินก็ขายเถอะ
เอา เว้าคือแท้
เอาอีหลีได้ล่ะ โอ้ยแม่นบ่คนเว้าเล่น
ได้อยู่หอมได้ด้วย
เอาเอาเอาเอ็นเขียวก็ได้เดียว
เอ็นเขียวบ่แม่ โอเคเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยนใหม่
ห้องแล้วห้องแล้ว
อันนี้มันแบบโน้ตเดียว
อันไหนลูกชิ้นเหรอ
ว่าแบบห้องไปห้องมาเหมือนโอ้บริการตัวเองตัวมันเดินนะต้องถึงห้อง
บริการยังพกกินละจมถวยห้องซ้ายห้องขวาบริสุทธิ์เดียว
มูจักแม่แม่มูจักหน้าที่แม่ผู้ซอยก็ต้องบริการเจ้าของตัว
มันเดิน
เสียดายเงินสามร้อยเด้
เยต้นได้แล้วเส้นเล็กกับอันมาม่าอีกอันนึงยังเกาะ
เล็กคือกัน
เล็กคือกัน
อยากว่าลูก
ไปสิรู้ว่าย่ำได้เงินบ่ได้เงินเนาะ
แม่ไปกิน ก็เลยเอากินก๋วยเตี๋ยวอันเฮียนอันพญาชาติละบ่เฮียนแม่เบลขายแล้วซั่นเนาะ
ได้แล้วจ้าเส้นเล็ก อัน
เฮียนแม่เบลขายแล้วไปกินเฮียนแม่เบล
ไปหาหมอเฮ็ดหยัง
ถ้ามันไก่มาเลย ว้ายคนบ่สำบายก็ไปหาหมอซั่นละ
อืม
ไปบัดไปคุยเพิ่นกับหมอปลาบัดบ่เห็นกันโดนปี
เออ
ผู้นั้นก็มาคุยบัดนี้
อืม
พอดีได้เข้ากันอำลำซะ
เอาก็ลองลองดูสิ
อ่า ลูกน้องกับผัว
เดี๋ยวซื้อโต๊ะอันนี้เท่าไหรเดี๋ยว
โต๊ะอันไหนแม่
นี่ตั้งนี่เดี๋ยว
อันเงินเงินอยู่บ่
เออ
จำว่าได้แล้ววะโดนแล้วไหมหนูว่าสองร้อยกว่าบาทนี่แหละหนูสั่งในเน็ตเอา หรือสามร้อยว่าแน่ใจ
เดี๋ยวไม่ยังเห็นตัวรับประทานอาหารหน้าบ้าน
มันพับมันพับเก็บได้นะ
ติ๊กตอกก็สิ
บอสบุ๋ยคือตอนนี้ หกเจ็ดร้อยนี่
เขาเขาเอิ้นว่าซื้อมันเขาเอิ้นว่าโต๊ะพับสแตนเลส
ไปเบิ่งเกิดขึ้นมาเนี่ย
มานั่งกินข้าวกันตรงนี้
ยังไง
เพราะว่าเฮาเฮาลุกยากนั่งยาก
มาหินอ่อนไปเลยไม่คิด
มันเงียนยากไง
บ่ไหมถึงจะตั้งไต่ห่มใหม่นะ
แต่อยู่หันมันบ่เอาของมาเมื่อใดอันนี้ก็สิให้ เทวดามาใหญ่เขาในเฮียนแม่
คือคือเถอะ
พอได้นั่งกินข้าว
คือคือแต่เทวดา
เอิ้นอยู่แล้วยามบ่สูนยามสูนมันบ่แม่นแล้วเทวดา
ไม่แอมแอมสูงเอิ้นว่าไงก่อน
ไอ้ของฮาเลยแล้ว
ของแถวเลย
ว้าย
ของแถวอะ
ฮาเลยเหรอ
บอก
ยำ
แม่กินเส้นยัง
เดี๋ยวเห็นนี่สิเดี๋ยวเห็นผักมาล่างมายา
กินนี่กลับบ้าน
ยังมา
กินนี่ละกินนี่ละ
ไปร้านรอดไปรอดมากเขา
ไปร้าน
ยืนรอดว่าหุ่นของดี
แล้วมันปวดขาน่ะ ขามันบ่ว่า
เป็นยังก่อ
กิน
ยิ้ม
ยังบ่ได้อันนั่งให้มัน เอ้าส่วนมากเขาเจ้าก็บ่ค่อยปลูกจังซี่ดอก มันเป็นตาย่านเนี่ยมันขึ้นน่ะ มันคล้ายๆฝรั่งปลาเราปลาจิกปลาหยังเหมือนเนาะ ออกมาอยู่ตะกี้วะ
เดี๋ยว
ต้องเปิดหุ่นก่อนไงแล้ว
สองเลยก็ของปลอ
มันหล่นโอ้มันขึ้นดอกควันมันหล่นเนาะ
กินไปแต่เสียบใช่ปะ
พูดหรอมาเห็ดเจียว
หนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวกับฮ้อนสถานที่กับฮ้อนนั่นเห็นบ่ลูกค้าบ่นแล้วนะ
ลูกค้าบ่นแล้วใช่ไหม เดี๋ยวจะให้จะเอาผ้ามาใส่นี่อยู่เยอะต้น
อ่าเอาไปใส่
มันห่อน
ตะปูคว้าซะแล้วเว้ย
ปลาจะแล่มก็ได้ดอกลูก
เออห้อยหมาปีนขึ้นเป็นบ่เนี่ย
เย็ด มีดึกมันอยู่นี่แจ็คเลยเห็นก่อนจ้าจ้าก่อน
หมาจะคว้าหมาผู้อื่น
จักหมาใส่ย่ามันติดเครื่องมันก็มามาเรื่องเครื่องเงิน
แท่งเรามันไม่อยู่เลยบอกความรัก
บออุ้ยสไปเดอร์หมาเคยเห็นบอสไปเดอร์แมนยังมีสไปเดอร์หมาเด้อ
มันกันจะคือคนนี่ล่ะปีนออกปีนเข้า
เห็นบ่
แต่คนก็ปีนเข่าเนาะความรัก
อุ้ยหนูยอมแพ้ เอายังไงก็บ่ยังจักอย่างเด้อมันสะ
เออ มันก็เราอยู่ที่ของที่เรานี่ยัง
แต่ว่ามันอยู่ทาง
ก็ได้เบลสามถ้วย
สามถ้วยร้อยยี่สิบเจ็ด
งานทางเถียงมันบ่
มันก็อยู่ติดห่วยที่เดียว
กินท้อมันเบิดถ้วยสิได้เมียบ้าน
มันสูงมันไปหาเชียร์เนาะ
อยู่หลังบ้านบ่ได้ปลูกหรอบ่
ข้างเทียยังอ่ะ
เอา
ลมตัว
ลมอยู่โรงเรียน
ของแท้เลย
เขาเบิด
ของหนูนิ้วนิ้ว
จอย
ปลูกใส่อยู่หลังบ้าน
เขียว เล่นฟุตบอลนิ้วนิ้วเขียวเลย
มันขึ้นแต่ไล่เดินแล้วมันเหยียบ
เอาเขาเฮ็ด แปลงขึ้นเท่ากัน
ลุยแหม่แล้วมันไปพลาดใส่บันไดข้าง
พริกใส่แต่อันไม่ผักก็ห้วยใส่อยู่
โอ้ อันสไลเดอร์ก็เป็นที่เล็กเนาะ
แม่เก็บถิ่นมันมันมันบ่ทันได้มีตามคน
อันที่อยู่โรงเรียนน่ะ
เอาไปกิน
มันหมาก็แตก
เอากินหมูน้ำไหนน้ำเบิดเลย
ต้องแข็งแข็งมันมา
กูเขียวอ่ะเธอ
โอ้เขียวเขียว
หัวยังไงคือยังไง
สองเก้า
เออสองเก้าเธอ
สองเก้า
เออ
ไปหมดแล้วไป
ไปต่อเฮาเนี่ย
ไปแล้วเธอจ้ะขอบคุณค่ะ
ห้ามเอ้ย เราใจแล้วไม่ใจให้หรอก ได้สองร้อยกันที่สอง อันนี้เราซอยเราเพชรนะ
กินเลยจ้า
มีเหลืองไหม
ฮะ
มีเหลือง
เอาของไปส่งย้อนผู้ใด
มี
มีเหลือง
เจ้าอีแพทบ่ลงกับบักเจ้าแปลงจ้าง
เอามีเหลืองเนาะ
เอายำเท่าไหร่นี่ย
ให้
ว้า
ยำยำวันนี้มียำหมูยอมาม่ายำลูกชิ้นยำวุ้นเส้น
อืมว่าจะของเงินหลายว่าแม่น ไอ้น้ำแปลงหลายอยู่
ำเท่าไหร่
อัน
ยำชุดละห้าสิบจ้ะ
อันนี้จะได้ยินมัน
เอายำ
เผ็ดไหม
จะได้ยินซอแซ่มากว่ากันเบ้ากันอยู่เด้
ถ้าเรียน
เอายำอะไร
ไม่หวาน
บักบ้านว่าสิไปไล่เอาเงินนั่น
ยำหมูยอใส่วุ้นเส้นใส่หมูสับไหมได้ไหม
ผู้ใหญ่บ้านขึ้นมาเงินที่มัน
หมูสับไม่มีอ่ะ
ลงไปบ้าน
เอาหมูยอใส่วุ้นเส้นเนาะ
ยังหน่อยๆนึงไม่ใช่ไม่ใช่หน่วย
ได้ไหม
วุ้นเส้นแล้วก็หมูยอ
วุ้นเส้นหมูยอไข่
ไม่หน่วยนั่น
เอาก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ
แต่
ถ้าสิเอาไม้เฮาอยู่
เป็นแป้ง
ก็เห็นเป็นลูกชิ้นแป้ง
แม่น
เออเพื่อนบอกอยู่หนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูนึกว่ามันอร่อย
มันไม่อร่อย ต้องเอาต้องเอาลูกชิ้นเอ็นลูกชิ้นเนื้อที่อันนั้น
เออ
มา มันจะอร่อย
แค่กับบ่ไหวแค่กับบ่ไหว
ว้าขึ้นพ่อใส่แหม่
บ่ เฮาก็บ่ได้ใส่หลายใส่แค่สองลูก
อ๋ออันนั้นบ่อันอันเขียวเขียวอันบ่อันเขียวเขียวแม่เบล
เออ
เออ
จ้าว่าอยู่อันเพื่อนปอว่าอยู่
ไอ้ปอบอกอยู่ว่าหั่นเพราะว่า
หมู่ไอปอบอกอยู่ว่ากัน
เมื่อนั้นแล้วมันเป็นลูกชิ้นแป้ง
มันเป็นแป้งเออใช่
มันไม่อร่อย
แต่แล้วบ่มีผู้ตีแล้วหนูก็ซื้อมา
เฮาก็ดึงดูดลูกค้านำ
แต่ช่วงช่วงมันเป็นแต่แซ่บเลยนะ
บ่แม่
แม่
บ่แม่ว่าสิ
พูดถึง
แต่ว่ากินแล้วมันแป้ง
สิบอกอยู่เมื่อนั้นว่าสิว่า
อืมอืม
อันก็สิว่าต้นทุนมันสูงก็สิว่า
บ่สูงหรอกถุงนี่ก็หกสิบพุ่นเด้
ก็สิว่ายากนำอีกนะเลยบ่บอก
หกสิบเป็นหยังหกสิบมันเป็นกิโลพุ่นเนาะอันนั้นเครื่องโลนึงเด้อ
อันนั้นครึ่งโลด้วยน่ะ
นั่นเครื่องโลนึงเด้อห้าสิบบาทน่ะ
ไอ้ถุงเขียวๆนั่นแม่นบ่
ใช่
เออ
งัวเขียว
เออ
ห้าสิบบาทน่ะมันเครื่องโลนึงเด้อน่ะอันนี้เป็นกิโลพุ่นเนาะ
อืม อันนี้มันเป็นโลเขาเอาเขานับเป็นโล
อ้าวก็เขาเฮ็ดถุงละโลละซุมนั้น ก็เลยอั่น บ่ว่ามื้อนั้นแต่นี่มานี่จะว่าเท่าไหร่ล่ะนี่ อันน้ำนี่อีกขวดนึงบ่ก๋วยเตี๋ยวสี่สิบใช่ไหม
จะให้น้ำสิบบาท
เออห้าสิบละ
น้ำขวดเล็กเกินไป
ว่าแต่
ไปบัดลูก
เขาขาหัวบ่
ผู้ใดลงแนวอบต
เอาคือว่าไป ว่าหน้าพี่เตรียม
ทั่วพัฒนาละ มือขึ้นหักก็พัก
มิวมาเสิร์ฟสิ ลูกสาวหละ
อย่าไปส่งคนทางยาวเลย
ลูกสาวหละลูกสาวหละเก่ง
ใส่ความผิดชีวิต
ลูกสาวหละมันมันนะลูก
ใกล้ๆยายเจ้า
มันมันนะสิ
ไปเอา
ขายไปขายมาก็ประมาณเกือบบ่ายสามแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนขาว่างเบลก็เลยเอาแคบหมูที่ว่าเบลทอดไว้นั่นแหละ เอามาแพ็คใส่ถุงลองดูถุงละสิบบาททุกคนค่ะ ก็ถุงหนึ่งที่เบลแพ็คไว้อะมันสองร้อยกรัมเนาะก็ถ้าขายได้ก็ขายได้แบบถุงละร้อยอะไรอย่างนี้เบลก็เลยมาคำนวณดูว่าถ้าสิบบาทเนี่ยเราต้องใส่ประมาณกี่ชิ้นอ่ะมันถึงจะ balance ว่าเออมันจะแพ็คได้ประมาณอ่าสิบถุงต่อหนึ่งถุงใหญ่ต่อสองร้อยกรัมที่เบลเขียนไว้นะคะก็แบ่งสัดจัดสรรมันส่วนให้มันครบถ้วนเป็นอย่างดีมันจะได้แบบว่าเท่าๆกันทุกคนวิธีการแพ็คของเบลเบลก็จะลดต้นทุนนิดนึงนะคะเพราะว่าเบลโทรไปถามแม่แล้วตอนที่ว่าแม่แพ็คสตอคือลดต้นทุนการใส่ถุงแล้วก็มันเป็นวิธีของโบราณด้วยแม่เบลบอกว่าให้ตั้งเทียนแล้วก็เอาถุงอ่ะพับครึ่งใช่ไหมแล้วก็ลนอย่างเงี้ยแล้วก็บีบบีบเข้าอ่าอากาศมันจะได้ไม่เข้าแล้วแคบหมูเราจะได้แข็งอยู่ตลอดเวลาถ้าเราทำแบบนี้อ่าขายถุงละสิบบาทเบลก็น่าว่ามัน ก็โอเคนะทุกคนแล้วแบบคนนึงมาแบบหยิบไปสิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเราขายก๋วยเตี๋ยวด้วยขายแคบหมูไปด้วยไปในตัวนะแต่ถ้าออนไลน์เบลส่งให้ได้แค่ถุงละห้าสิบบาทขึ้นไปนะคะถุงละห้าสิบบาทขึ้นไปอะไรเงี้ยก็น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันมีทั้งกล่อง bubble อะไรอย่างงี้ด้วยเนาะก็ balance balance กันไปทุกคนค่ะเด็กๆนอนหลับนะคะช่วงนี้ก็เป็นเวลาของนอนกลางวันวันนี้ก็คิดว่าน่าจะปิดร้านสักประมาณหกโมงเพราะน้ำซุปก็อ่าเหลือเกือบเกือบไม่มีแล้วแหละแต่ว่าเบลยังมีน้ำซุปหมูตุ๋นที่ว่าเบลตุ๋นไว้อีกเต็มหม้อเลยก็เลยจะเอามาเทใส่กันแล้วก็จะต้มให้มันเดือดก็จะขายสักประมาณอ่ะสักหกโมงครึ่งแค่นี้ก็จะปิดแล้วนะคะทุกคนก็วันนี้ก็สนุกสนานกันไปมีทั้งคำติชมจากลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแม่ๆที่เป็นเพื่อนกันในละแวกนี้ด้วยอันไหนมันไม่ดีอันไหนไม่เนี้ยคือทุกอย่างโอเคหมดแล้วแม่แกบอกเบลนะ แล้วก็แกก็อยากจะให้เบลเปลี่ยนลูกชิ้นด้วยนะคะ เพราะว่าลูกชิ้นอันเนี้ยมันแป้งเยอะ แล้วก็น่าจะเอาลูกชิ้นที่มันแบบอ่าเขาเรียกอะไรเนื้อหมูเยอะกว่าแป้งมาใส่มันน่าจะอร่อยกว่า แกบอกอย่างนี้อ่ะอย่างอันอื่นก็คือหมูก็ตุ๋นเข้าเนื้อแล้ว แล้วก็มีอ่าน้ำซุปก็คือโอเค ทุกอย่างโอเคหมดเลยขาดอย่างเดียวที่ไม่โอเคก็คือลูกชิ้น แล้วก็มีแดดร้อนตรงโต๊ะอย่างเงี้ยก็คือปรับเปลี่ยนกันไปทุกคนค่ะ นี่แหละเราทำงานทุกคนค่ะขายของเราก็เอารับคำติชมจากลูกค้า ลูกค้าจะสอนเราในการทำงานเองแล้วทุกอย่างมันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกคนเบลก็มีกำลังใจมากขึ้นเห็นแบบมีคนติชมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเบลภูมิใจนะทุกคนแบบเวลาที่เราไปเก็บถ้วยอย่างเงี้ยเห็นแบบกินหมดเลยอย่างเงี้ยมันมันดีต่อใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนกันแบบไม่ขาดสายเลยทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ